หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่เจ็ดตอนทุกฝ่ายล้วนยินดี ซูสวินเทียนกระทำความดีความชอบผู้คุมคุกกับเจ้าหน้าที่เรือนจำกระทำความดีความชอบเจ้าหน้าที่มือปราบที่ที่ทำการอำเภอส่งไปยังคุกใหญ่กระทำความดีความชอบหลี่มู่ไปกับหลี่เอียนจุ้ยที่เป็นราษฎรทั่วไปก็กระทำความดีความชอบขณะที่ซูสวินเทียนสืบหาตัวกากเดนที่หลงเหลือของมังกรตัวเดียวเบิกตัวผู้ต้องสงสัยหลี่เอียนถิงไปสอบปากคำที่คุกใหญ่พลันปรากฏนักโทษประหาร คิดแหกคุกจึงซัดดาบเข้าขัดขวางสกัดยับยั้งนักโทษประหารจำนวนหนึ่งมิให้ออกไปก่อเหตุเพศภัยได้อีก ผู้คุมคุกเมืองหูเซียนกับเจ้าหน้าที่เรือนจำทั้งหมดรับเหตุแปรเปลี่ยนด้วยความเยือกเย็นต่อสู้อย่างอาจหาญ ใช้ความรวดเร็วและเด็ดขาดประหารฆ่านักโทษประหารที่คิดแหกคุกหลายคน เจ้าหน้าที่มือปราบที่ที่ทำการอำเภอส่งมาทั้งสองพอดีอยู่ในเหตุการณ์จึงเข้าร่วมการต่อสู้ช่วยเหลือคุกใหญ่เมืองหูเซียนระงับเหตุโดยเร็วหลี่มู่ไปกับหลี่เอียนจุ้ยความจริงเดินทางไปยังคุกใหญ่เพื่อช่วยสืบสวนคดีของกากเดนที่หลงเหลือของมังกรตัวเดียวพอเห็นนักโทษประหารคิดแหกคุกก็เข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทางการ หลี่เอียนจุ้ยใช้คือสวมหัวฟาดหวดศีรษะของนักโทษประหารจนแหลกเละ ช่วยชีวิตมือปราบซู สมเป็นแบบอย่างของพลเมืองดีเรื่องนี้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกคุกใหญ่เป็นพยานได้ ทั้งหมดเห็นว่าตอนที่หลี่เอียนจุ้ยออกจากคุกใหญ่ใบหน้ายังโทรมไปด้วยโลหิตหลี่มู่ไปแม้ย่างเข้าไว้กลางคนไม่มีเรี่ยวแรงฆ่าไก่แต่ก็ยังวิ่งเต้นบอกให้เวรยามรักษาการโดยรอบมาสกัดขัดขวางนักโทษแหกคุกจนเหงื่อชุ่มไปทั้งเสื้อผ้าชาวบ้านละแวกคุกใหญ่ก็เห็นตอนที่หลี่มู่ไปออกจากคุกใหญ่กางเกงท่อนล่างยังเปียกปอน นายอำเภอหัวทำหนังสือร้องขอความดีความชอบให้กับเจ้าหน้าที่มือปราบและเจ้าหน้าที่เรือนจำต่อเมืองถงเหยินเมืองกุ้ยหยางรวมทั้งวีรกรรมของพลเมืองดีทั้งสองก่อนที่จะมีหนังสือตอบมานายอำเภอหัวเดินทางไปมอบป้ายชมเชยให้กับตระกูลหลี่ทั้งมอบเงินหนึ่งร้อยตำลึงที่หงอ้วนง่วบริจาคให้แก่ตระกูลหลี่ คดีนักโทษประหารแหกคุกครั้งนี้กล่าวได้ว่าทุกฝ่ายล้วนปีติยินดีในความยินดีปรีดามีคนผู้หนึ่งถูกทั้งหมดละเลยไป คนผู้นี้ก็คือหลี่เอียนถิงหลี่เอียนถิง เป็นผู้ต้องสงสัยว่าสมรู้ร่วมคิดกับฝูงโจรมังกรตัวเดียว ถูกซูสวินเทียนมือปราบซูนำตัวไปสอบปากคำที่คุกใหญ่ประจวบกับนักโทษประหารแหกคุกถูกนักโทษประหารผู้หนึ่งใช้ขื่อสวมคอหวดใส่ศีรษะเสียชีวิต บุตรภรรยาหลี่เอียนถิงย่อมไม่พอใจแต่ผู้นำตระกูลหลี่แบ่งเงินชดเชยหนึ่งร้อยตำลึงของทางการให้กับแม่ลูกห้าสิบตำลึง นายอำเภอหัวยังรับปากว่าจะเสนอให้เมืองถงเหยินงดจัดเก็บภาษีเสบียงของสองแม่ลูกพวกเขาค่อยยอมรับความจริงข้อนี้ ห้าวันให้หลังเมืองถงเหยินมีหนังสือมาไม่เพียงกล่าวชมเชยบุคคลที่นายอำเภอหัวเสนอชื่อขึ้นไปทั้งหมด ทั้งยังจดความดีความชอบของเย่เตียนซื่อซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลคุกใหญ่ รวมทั้งฉีเซียนเฉิงซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของเย่เตียนซื่อ ยังมีนายอำเภอหัวที่เป็นหัวผู้บังคับบัญชาของฉีเซียนเฉิง สิบสองวันให้หลังเมืองกู้หยางก็มีหนังสือมาถึงในรายชื่อที่ได้รับคำชมเชยเที่ยวนี้ยังเพิ่มชื่อขุนนางชุยกวนเมืองถงเหยินใจจงหัวกับขุนนางจือฝูเมืองถงเหยิน จางตัวอีกสองท่าน วันที่สิบสามยามวิกาล ตึกหลังซึ่งเป็นที่พักของนายอำเภอหัวจุดโคมไฟสว่างไสว นี่เป็นงานเลี้ยงส่วนตัวผู้รับเชิญมีเพียงเย่เสี่ยวเทียนคนเดียวนายอำเภอหัวซูหยาซูสวินเทียนผลัดกันคารวะสุราต่อเย่เสี่ยวเทียนถึงแม้ว่าพวกเขาไม่ได้บอกกล่าวอย่างเปิดเผยแต่ก็แสดงความสำนึกขอบคุณออกมา งานเลี้ยงครั้งนี้แม้คลึกครื้นแต่บรรยากาศประหลาดพิกลอยู่บ้างเนื่องเพราะซูหยากับน้องชายของนางต่างแสดงความชื่นชาต่อนายอำเภอหัวซึ่งเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงแต่เนื่องจากมีคนนอกอยู่ด้วยจึงมิอาจไม่แสดงความกลมเกลียวออกมานายอำเภอหัวยามอยู่ต่อหน้าฮูหยินกับน้องภรรยามีสีหน้ากระอักกระอ่วนอยู่บ้าง บางครั้งเพื่อแสดงความสมัครสามัคคีจงใจกล่าววาจาต่อพวกเขา แต่ปฏิกิริยาของพวกเขาแสดงว่าเฉยเมยเย็นชาสำหรับกับเย่เสี่ยวเทียนงานเลี้ยงคืนนี้มีผลรับมากที่สุดซูสวินเทียนความจริงแนบแน่นกับเขาคราครั้งนี้ยิ่งจงรักภักดีขณะเดียวกันเขาก็ยังได้รับมิตรภาพจากซูหยากับนายอำเภอหัวโดยเฉพาะนายอำเภอหัวหลังจากรับรู้ขีดความสามารถของเย่เสี่ยวเทียนบวกกับพบว่าฉีป๋ออีกับหวังจูปู้ยิ่งมายิ่งสนิทสนม หลังจากนึกทบทวนดูตัดสินใจผูกมิตรไมตรีกับเย่เสี่ยวเทียนในงานเลี้ยงคืนนี้หลังจากชนถ้วยสุรากันเย่เสี่ยวเทียนกับนายอำเภอหัวบรรลุข้อตกลงร่วมกันขณะที่หวังจูปู้ซึ่งนั่งเก้าอี้ตัวที่สามของเมืองหูเซียนจับมือกับฉีปออีนั่งเก้าอี้ตัวที่สองนายอำเภอหัวซึ่งในนามแล้วนั่งเก้าอี้ตัวที่หนึ่งเลือกเข้าร่วมกับเย่เสี่ยวเทียนซึ่งนั่งเก้าอี้ตัวที่สี่กลายเป็นตั้งป้อมสู้กันตอนแรกนายอำเภอหัวกับฉีปออีแทบนุ่งกางเกงตัวเดียวกันส่วนเย่เสี่ยวเทียนจับมือกับหวังจูปู้วันนี้กลับปรากฏเป็นสภาพเช่นนี้นับเป็นสิ่งที่พวกเขาคาดคิดไม่ถึงมาก่อนเย่เสี่ยวเทียนพกความมึนเมาออกจากที่ทำการอำเภอเย่ซิ่วเซิงถือโคมชักนำเขาขึ้นเขาหวนนึกถึงตอนแรกที่ปลูกสร้างบ้านบนเขาพร้อมความจริงคิดตบหน้านายอำเภอหัววันนี้กลับจับมือกับนายอำเภอหัวต้องหัวร่อออกมา เหลียวดูที่ทำการอำเภอที่เชิงเขาเงยหน้ามองดูตัวตึกของตนเองพลันพบว่าบนเขามีตึกหลังหนึ่งจุดโคมไฟอยู่พอเพ่งพิจารณาเห็นเป็นที่อยู่ของน้องสาวตะวัน ต้องมาเกิดความอุ่นใจเขาทราบว่าน้องสาวตะวันคงรอเขากลับบ้าน ทั้งจะเตรียมอาหารมื้อดึกให้กับเขาความรู้สึกของการมีบ้านประเสริฐเลิศยิ่งภายในห้องครัวขนาดเล็กแม่ครัวน้อยสองน้องสาวตะวันยกมือเท้าสะเอวสูดดมซุปที่นางตุ๋นเสร็จผงกศีรษะด้วยความพึงพอใจซุปในวันนี้ใช้ไก่ตัวผู้หมาน้ำเน็กชงยงโตตง เสี่ยงจีหมูลำไยตุ๋นรวมกันแต่ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่น้อยฝีมือตุ๋นซุปของนางยิ่งมายิ่งสูงส่งแทบถึงขั้นพ่อครัวใหญ่แล้วน้องสาวตะวันย่นจมูกน้อยๆพึมพำว่า ภายใต้การบำรุงเช่นนี้นอกจากท่านมีโรคลี้ลับไม่เช่นนั้นยามอยู่ร่วมกับหญิงสาวเยาว์วัยเช่นข้าพเจ้า ไม่เชื่อว่าท่านจะไม่มีความคิดอ่านใด น่าเวทนาเย่เสี่ยวเทียนหารู้ไหมว่าทุกเช้าเขาถูกอาการเสาเดียวชี้ฟ้าปลุกตื่นขึ้นมา เมื่อคืนก่อนถึงกับฝันเปียกจนเปิดเปื้อนผ้าห่มคลุมกายล้วนสืบเนื่องมาจากการบำรุงโดยไม่สิ้นสุด สถานการณ์เมืองหูเซียนพลิกโฉมหน้าใหม่ขณะที่นครหลวงซึ่งอยู่ห่างไกลกับเกิดเหตุการณ์หนึ่งสำหรับกับเหล่าขุนนางในราชสำนัก ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำหรับกับเย่เสี่ยวเทียนกับเกี่ยวพันถึงความเป็นความตายส่วนตัว ยามนี้คาราวานพ่อค้าที่หลอต้าเฮิงส่งไปนครหลวงเดินทางถึงนครหลวงแล้วขณะที่เข้าเมืองเจ้าหน้าที่จัดเก็บภาษีขึ้นรถไปตรวจดูสินค้าตามระเบียบกลับพบเห็นของต้องห้ามบางสิ่ง ซึ่งความจริงพนักงานที่ขนส่งสินค้าไม่เข้าใจ แม้แต่เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายตลอดจนส่งซื้อที่ค้าความก็ยัง จดจำกฎหมายต้าหมิงไม่ได้ทุกข้อ พนักงานขนส่งสินค้าเพียงจำได้ว่าเจ้าหน้าที่จัดเก็บภาษีค้นพบ กระโปรงเนื้อต่วนที่ปักรูปหงส์กับดอกโบตันตัวหนึ่งกระโปรงลายดอกเช่นนี้ห้ามมิให้ครอบครัวของขุนนางชั้นผู้น้อยคนหนึ่งสวมใส่ขณะที่เจ้าของเสื้อผ้าชุดนี้ถือว่าละเมิดข้อห้าม นับตั้งแต่จูหยวนจางขึ้นครองราชย์ ก็กำหนดระบอบที่สอดคล้องกับการปกครองแบบศักดินาครอบคลุมถึงพิธีรีตองคำสรรพนามสิ่งปลูกสร้างและการแต่งกายบุคคลที่มีลำดับชั้นมีศักดิ์ฐานะที่แตกต่างไม่อาจสวมหมวกเครื่องแบบติดเครื่องประดับบนศีรษะที่ขัดกฎระเบียบที่วางไว้ทั้งไม่สามารถอาศัยในสิ่งที่ปลูกสร้างที่ขัดกับ ศักดิ์ฐานะของตนเอง และเมื่อต้นราชวงศ์หมิง กฎระเบียบนี้เข้มงวดยิ่งแม้แต่อัครมหาเสนาบดียังไม่กล้าล่วงละเมิด ไม่เช่นนั้นอาจมีโทษถึงตัดศีรษะเมื่อมาถึงรัชสมัยว่านลี่ฮ่องเต้ระเบียบวินัยเริ่มหย่อนยานแต่ว่าน้อยคนที่กล้าล่วงละเมิดเพียงแต่ขุนนางคหบดีท้องถิ่นเริ่มละเมิดกฎแล้วพวกเขาพยายามมีชีวิตไม่กล้าละเมิดกฎตายแล้วกลับคิดมีหน้ามีตาดังนั้นขุนนางชั้นที่เจ็ด หลังจากตายแล้วทางบ้านจะเปลี่ยนให้มันสวมหมวกเครื่องแบบของขุนนางชั้นที่หก จนถึงชั้นที่ห้าขุนนางชั้นที่ห้าเปลี่ยนเป็นสวมหมวกเครื่องแบบขุนนางชั้นที่สี่จนถึงชั้นที่สาม จะอย่างไรพอฝังอยู่ในหลุมก็ไม่ถูกผู้คนพบเห็นต่อมาเกิดเหตุการณ์ขุดสุสานค่อยพบเห็นความจริงทางการก็ทราบระแคะระคาย แต่ถือว่าผู้ตายคิดมีหน้ามีตา จึงลืมตาข้างหลับตาข้างไม่สืบสาวเอาความสำหรับกับพ่อค้าเมื่อมีคนมาซื้อเสื้อผ้าจะไม่สอบถามศักดิ์ฐานะของผู้ซื้อว่าคู่ควรกับการสวมเสื้อผ้าชนิดนี้หรือไม่ก่อนนี้สอบถามดูหาเป็นไรไม่เพราะว่าล้วนให้คนเป็นสวมใส่แต่ตอนนี้หาเป็นเช่นนั้นไม่หรือจะสอบถามกระโปรงที่ปักลวดลายเช่นนี้มีแต่หูหยินของขุนนางชั้นที่ห้าจึงสวมใส่ได้ขอถามท่านเป็นขุนนางชั้นที่ห้าหรือเตรียมไปให้คนตายสวมใส่หากถามเช่นนี้มิเพียงขายเสื้อผ้าไม่ได้เกรงว่ายังถูกทุบตีปางตายขณะที่เย่เสี่ยวเทียนจัดซื้อของขวัญให้กับคนทางบ้านเห็นกระโปรงชุดนี้งามเฉิดฉันเชื่อว่าพี่สะใภ้คงชมชอบเขาคิดประจบพี่สะใภ้เพื่อให้พี่สะใภ้เห็นด้วยกับการอพยพครอบครัวมายังพื้นที่กุ้ยโจว บวกกับไม่ล่วงรู้กฎระเบียบหยุมหยิมเหล่านี้จึงควักกระเป๋าซื้อมาซึ่งความจริงเย่เสี่ยวเทียนซื้อมาไม่แน่ว่าจะเกิดเรื่องแต่ต่อให้พี่สะใภ้ของเขาสวมกระโปรงตัวนี้หากพบพานผู้ที่ล่วงรู้กฎระเบียบกล่าวกระตุ้นเตือนรีบผลัดเปลี่ยนใหม่ พอขอเพียงไม่มีคนฟ้องร้องขึ้นไปก็จะไร้เรื่องราวแต่ว่าฉีป๋ออีเพื่อบรรลุข้อเรียกร้องของเถียนเมี่ยวเหวิน ที่ต้องการให้เย่เสี่ยวเทียนตกตาย ทั้งชื่อเสียงย่อยยับอับปลาจึงลงทุนซื้อตัวพนักงานผู้หนึ่งแอบยัดของต้องห้ามอยู่ในของขวัญที่เย่เสี่ยวเทียนส่งถึงทางบ้านนอกจากนั้นยังส่งคนติดตามคาราวานพ่อค้าไปก่อนที่ทั้งหมดจะเข้าสู่นครหลวงก็สะกิดเตือนเจ้าหน้าที่จัดเก็บภาษีประจำประตูเมืองเจ้าหน้าที่จัดเก็บภาษีพอตรวจค้นก็หาพบแต่ว่าของต้องห้ามหลายชิ้นเป็นการยัดเยียดของกลางส่วนกระโปรงปักลายตัวนี้ กลับเป็นความผิดพลาดของเย่เสี่ยวเทียนเอง กฎหมายต้าหมิงได้ปรับปรุงแก้ไขวิธีการจัดการกับขุนนางทั้งบุญและบูที่กระทำความผิดหลายครั้งโดยลอกเลียนแบบเมื่อครั้งที่จูหยวนจางยังมีพระชนชีพอยู่หากว่าขุนนางทั้งบุญและบูในตำแหน่งสูงกระทำผิดต้องกราบทูลต่อเจ้าชีวิตส่วนขุนนางระดับล่างทั้งอยู่รอบนอกให้ขุนนางอุ้ยซื่อตรวจการหรือสำนักอั้นฉาซือทำการไต่สวนเย่เสี่ยวเทียนเป็นขุนนางเตียนซื่อที่เป็นตำแหน่งพิเศษถึงแม้ไม่ได้อยู่ในเก้าลำดับชั้นแต่ก็มีอำนาจไม่น้อยบวกกับเกิดเหตุที่นครหลวงจึงไม่ส่งคดีกลับไปให้เมืองกุ้ยหยางพิจารณาดังนั้นคดีของขุนนางชั้นผู้น้อยนี้ถูกส่งตรงมาถึงโต๊ะทำงานของขุนนางโซ่ฟูวงเล็บตำแหน่งเทียบเท่าอัครมหาเสนาบดีคนปัจจุบันจางจุยเจิ้ง ระหว่างนี้จางจุยเจิ้งสุขภาพไม่สู้ดี เพราะป่วยเป็นโรคที่ไม่กล้าบอกออกไปจึงเดินเหินไม่สะดวกดังนั้นนอกจากเข้าวังไปเฝ้ากษัตราแล้วปกติน้อยครั้งจะออกจากบ้านเหล่าขุนนางใหญ่หรือผู้ดูแลกรมต่างๆหากมีเรื่องสำคัญจะเดินทางเข้าตึกตระกูลจางขอคำวินิจฉัยจากท่าน ยามอยู่เบื้องหน้าจางจุยเจิ้งซึ่งมีอำนาจล้นฟ้าขุนนางเล็กๆเช่นเย่เตียนซื่อเชกเช่นมดที่อยู่แทบเท้าคชสาร ต่อให้มันร้องตะโกนอย่างไรอย่าคิดหมายให้คชสารเห็นขนาดอันกระจิตริดของมันแต่ตอนนี้กลับจับพลัดจับผลูสะกิดความสนใจของจางจุยเจิ้งขึ้นมาคฤหาสน์ของจางโซ่ฟูอยู่ระแวกประตูเมืองเสวียนอู่ยามนี้ในห้องหนังสือมีแขกผู้หนึ่งนั่งประจำตำแหน่งแขกเรือจิบชาอย่างช้าๆส่วนจางจุยเจิ้งนั่งอยู่หลังโต๊ะกำลังตรวจทานเอกสารซึ่งเพิ่งส่งมาแขกเรือผู้นี้คือมหาบัณฑิต ชุยเซี่ยงเซิงซึ่งเคยเดินทางไปยังเมืองกุ้ยหยาง จางจุยเจิ้งมีนิสัยอย่างหนึ่งถึงแม้มีสหายสนิทมาเยือนหากในมือมีงานราชการอยู่จะสะสางงานราชการโดยไม่ค้างคาไว้ต่อให้ไม่สบายก็ยังปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน ชุยเซี่ยงเซิง ทราบว่านี่เป็นลักษณะนิสัยของจางจุยเจิ้งไม่ว่ากับผู้ใดล้วนเป็นเช่นนี้ หาได้เพิกเฉยต่อเขาไม่เขาได้รับเชิญให้เข้ามารอในห้องหนังสือถือเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วจึงไม่ขุ่นข้องใจแต่อย่างไร เอ่ยถึงการคบหาระหว่างชุยเซี่ยงเซิง กับจางจุยเจิ้งกล่าวได้ว่าไม่ต่อยตีไม่รู้จักก่อนหน้านี้ฮ่องเต้ทรงทราบชื่อเสียงของชุยเซี่ยงเซิงทรงพระดำริแต่งตั้งให้เป็นขุนนางกลับถูกจางจุยเจิ้งคัดค้านบอกว่านี่เป็นบัณฑิตอันคล่ำเคลอะไม่มีคุณสมบัติรับราชการชุยเซี่ยงเซิงความจริงคิดหวังลาภยศสักการะกับถูกจางจุยเจิ้งดับอนาคตของเขาย่อมแค้นจางจุยเจิ้งจับใจแต่ว่าจางโซ่ฟูท่านนี้ครองอำนาจแม้แต่ฮ่องเต้ยังให้ความเคารพเช่นบิดอน ชุยเซี่ยงเซิงยังจะกระทำอย่างไรได้ ดังนั้นชุยเซี่ยงเซิง ไม่แสดงความโกรธขึ้น ออกมากับบอกต่อผู้คนว่าที่ผ่านมาเราผู้แซ่ชุยไม่คิดรับราชการเพราะมีความสำนึกตัวว่าเราแม้รอบรู้กว้างขวางแต่ไม่ถนัดในการปกครอง เพียงเหมาะกับการศึกษาค้นคว้าจางจุยเจิ้งพอทราบเรื่องก็บังเกิดความชื่นชมต่อจิตใจที่เปิดกว้างของเขาซึ่งความจริงตอนที่จางจุยเจิ้งวิจารณ์คนผู้นี้ไม่ได้มีอคติอันใดเพียงเห็นว่าเขาแม้มีชื่อเสียงเรียงนามแต่ไม่มีความสามารถด้านการปกครองเพียงเหมาะกับการเป็นปัญญาชนยามนี้พอเกิดความรู้สึกที่ดีต่อเขาบวกกับเขาคิดใกล้ชิดจึงคบหาเป็นสหายจางจุยเจิ้งหาคาดไม่ว่ามหาบัณฑิตผู้นี้จะแค้นตนเองจับใจซึ่งความจริงบุคคลเช่นชุยเซี่ยงเซิง ไม่ทราบมีอยู่เท่าใด ต่อแต่ต่อให้พวกเขานึกแค้นกว่านี้ก็ได้แต่แสดงความเคารพนบนอบนอกจากผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ล้มคลืนลงไม่เช่นนั้นพวกเขาไม่กล้าแสดงความเครียดแค้นออกมาแม้แต่น้อย เหลวไหลขุนนางเล็กๆคนหนึ่งกลับลืมตัวลืมตนล่วงละเมิดกฎระเบียบจางจุยเจิ้งพออ่านเอกสารเกี่ยวกับเย่เสี่ยวเทียนอดขมวดคิ้วไม่ได้ชุยเซี่ยงเซิงความจริงได้รับแจ้งล่วงหน้า จึงมาเพราะเรื่องของเย่เสี่ยวเทียนเพื่อแก้แค้นที่ถูกหยามหยันในงานเลี้ยงที่เก๋งชีหวิน เมืองกุ้ยหยาง ยามนี้พอฟังจึงวางถ้วยชาลงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าท่านไทเยี่ย วงเล็บสมญานามของจางจุ้ยเจิ้ง ควบคุมดูแลศูนย์กลางของประเทศแต่ละวันสะสางหมื่นเรื่องราว ยังต้องไต่ถามเรื่องของขุนนางเตียนซื่อคนหนึ่งหรือ จางจุยเจิ้งกล่าวว่าเรื่องของคนผู้นี้มีลักษณะพิเศษจึงถูกส่งมาถึงมือเรา พลางก็บอกเล่าเรื่องราวของเย่เสี่ยวเทียนโดยคร่าวๆจากนั้นก้มศีรษะลงอ่านเอกสารต่อ หยิบพู่กันเตรียมแสดงความเห็นฉุยเสี่ยงเซิงแซงเป็นอุทานดังอา กล่าวอย่างนึกได้ว่า อาที่แท้เป็นเย่เสี่ยวเทียนมิน่าเล่าจึงประพฤติเช่นนี้ จางจุยเจิ้ง พอฟังต้องเงยหน้าขึ้นถามว่าเป็นไรเสี่ยงเซิงรู้จักคนผู้นี้ ชุยเสี่ยงเซิงกล่าวว่าถูกแล้วระหว่างที่เราท่องเที่ยวถึงเมืองกุ้ยหยางได้พบกับคนผู้นี้คนผู้นี้ไม่รักดีความจริงเป็นอันธพาลร้านถิ่นเพียงประจบสอพลอขุนนางจือฝูเมืองถงเหยินได้เป็นบัณฑิตซิ่วไฉนับแต่นั้นแปลงโฉมตัวเองเป็นนักศึกษานับเป็นความอัปยศของแวดวงปัญญาชนพลางก็เปิดโปงพฤติการของเย่เสี่ยวเทียนซึ่งได้ยินมาบอกว่าเขาสมคบคิดกับท้องถิ่นปัดแข้งปัดขาผู้บังคับบัญชาปลูกสร้างบ้านเรือนใหญ่ต่อเติมเสริมแต่งเป็นการใหญ่จางจุยเจิ้งพอฟังก็บันดาลโทสะร้องว่ามีเรื่องเช่นนี้ที่เชกเช่นวานอนสวมหมวกวงเล็บตรงกับคำว่า ลิงได้แก้ว ยึดถือสถานที่ราชการเป็นโรงละครหรือไร ชุยเซี่ยงเซิงกล่าวอย่างอับจนปัญญาว่าท่านไทเยี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจบริหารราชการแผ่นดินจวบจนต้าหมิงเราเจริญรุ่งเรือง ทุกที่ทางกระจ่างแจ่มใสแต่สถานที่เปลี่ยวร้างเส้นทางสัญจรลำบากข่าวสารถูกปิดกั้นในสายตาผู้คนท้องถิ่นมีแต่หัวหน้าชนเผ่าไม่ล่วงรู้ว่ามีราชสำนักจึงเกิดเผ่าพันธุ์ประหลาดเช่นเย่เซียวเทียนขึ้น จางจุยเจิ้งกล่าวเสียงเครียดว่ามาดว่ากันด้วยพันขุนเขาหมื่นบรรพต เมื่อเป็นพื้นแผ่นดินของต้าหมิงเราก็ต้องยอมรับการอบรมกล่อมเกลาของต้าหมิง กล่าวจบจรดผู้การแทงความเห็นลงไปชุยเซี่ยงเซิงหลังจากวางยาเย่เสี่ยวเทียนก็ยกถ้วยชาขึ้นจิบชาราวกับไม่มีเรื่องราวใดหางตายามชำเลืองแลเห็นจางจุยเจิ้ง หน้าเคร่งเครียดดวงตาต้องทอแววกระหยิ่มยินดีเมื่อสวรรค์ส่งเสียงจามโลกมนุษย์ก็กลายเป็นเจิงนอง เมื่อจางจุยเจิ้งซึ่งมีอำนาจยิ่งกว่าฮ่องเต้แทงความเห็นลงมาขุนนางท้องถิ่นจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหมาเร็วตัวหนึ่งควบขับเข้าจุดรับส่งข่าวสารเมืองหูเซียนเพิ่งโถมเข้าถึงจุดรับส่งข่าวสารหมาตัวนั้นก็ล้มคลืนลงบนหลังม้า ปักคำเจ๋อวงเล็บสื่อสารที่หน้าอกด้านหลังเสียบธงสามเหลี่ยมสีแดงสามผืนนี่เป็นม้าเร็วแปดร้อยลี้ระหว่างทางห้ามมิให้ผู้ใดขัดขวางต่อให้ม้าตัวนี้เตะคนตายก็ไม่ต้องรับโทษม้าพาหนะพอล้มลงเจ้าหน้าที่บนหลังม้าก็พลิกตัวตามพื้นดินหลบเลี่ยงจากการถูกม้ากดทับแต่ตัวเองก็สองเท้าอ่อนระทวยไม่มีปัญญาลุกขึ้นพนักงานในจุดรับส่งข่าวสารเห็นเขาควบม้าเร็วโถมเข้ามาก็รีบตรงเข้ามารับหน้า พวกเขาย่อมจดจำออกว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่สื่อสารแปดร้อยลี้นับตั้งแต่ก่อตั้งจุดรับส่งข่าวสารนี้เป็นต้นมายังไม่เคยมีเหตุการณ์ส่งข่าวด่วนเช่นนี้มาก่อนจึงปรากฏผู้คน เข้าไปประคองเจ้าหน้าที่สื่อสารนั้นขึ้นมาเจ้าหน้าที่สื่อสารนั้นกล่าวเพียงแหบพร่าว่า เปลี่ยน เปลี่ยนม้าพนักงานในจุดรับส่งข่าวสารกล่าวด้วยความเห็นใจว่าพี่น้องม้าสามารถเปลี่ยนได้แต่ดูจากสภาพของท่านแสดงว่าทนทานไม่ได้หลังจากนี้ท่านคิดลงใต้หรือว่าไปทางตะวันตก โดยทั่วไปแล้วการสื่อสารส่งข่าวทางทหารสามารถเปลี่ยนม้าและสามารถเปลี่ยนคนรับช่วงต่อไปยังจุดรับส่งข่าวสารจุดต่อไป แต่หากเป็นราชการด่วนคนจะไม่อยู่ห่างข่าวสารข่าวสารไม่อยู่ห่างจากคนไม่อาจส่งต่อให้กับพนักงานของจุดรับส่งข่าวสารท้องถิ่นคนผู้นั้นทำท่ากลืนน้ำลายแต่ริมฝีปากแห้งแตกไม่มีน้ำลายให้กลืน พนักงานที่อยู่ด้านข้างคนหนึ่งยื่นส่งถุงน้ำให้แต่เขาไม่รับไปหากกล่าวอย่างยากเย็นว่าถึงถึงแล้วให้เปลี่ยนมาและเราเราจะไปยังที่ทำการอำเภอ ในที่ทำการอำเภอนายอำเภอหัวกำลังไต่สวนคดีชาวบ้านคดีหนึ่ง พลันปรากฏเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งเดินอ้อมออกจากหลังฉากกั้นกระซิบที่ข้างหูของเขาหลายคำนายอำเภอหัวตื่นตระหนกยิ่งประกาศเลื่อนการพิจารณาคดีออกไปกล่าวจบไม่รอให้ทั้งหมดล่าถอยตนเองเชิงพระจากไป ในตึกช่วงที่สองเจ้าหน้าที่สื่อสาร กึ่งนั่งกึ่งนอนบนเก้าอี้กำลังดื่มน้ำขมแก้ร้อนในกระติกหนึ่ง นายอำเภอหัวก็รีบรุดเข้าไปเจ้าหน้าที่สื่อสารนั้นเห็นเครื่องแบบชุดขุนนางชั้นที่เจ็ดของเขาก็ดิ้นรนลุกขึ้นปลดห่อผ้าที่ติดตัวตลอดเวลาออกมาหยิบจดหมายที่ประทับตาคลั่งจากในห่อผ้าประคองส่งต่อนายอำเภอหัวนายอำเภอหัวรับจดหมายมาบอกว่าไม่ต้องการมารยาทให้นั่งพักผ่อนพลางก็เดินอ้อมไปหลังโต๊ะ ตรวจสอบตราคั่งพบว่าไม่ผิดพลาดจึงใช้มีดตัดกระดาษตัดซองจดหมาย ดึงจดหมายทางราชการออกมาอ่านดูอย่างรีบร้อนสีหน้าต้องแปรเปลี่ยนติดต่อกัน ก่อนที่จะเปิดก็อ่านจดหมายราชการในอำเภอหัวเกิดความประหวั่นลนลานเข้าใจว่าตัวเมืองใกล้เคียงเกิดการลุกฮือขึ้นราชสำนักเตรียมส่งกำลังมาล้อมปราบยามกระทันหันไม่ทราบว่าลามถึงเมืองหูเซียนหรือไม่และไม่ทราบว่าราชสำนักสั่งการอันใดถึงเขาพออ่านจดหมายราชการค่อยทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนกระทำความผิดไม่ว่าเย่เสี่ยวเทียนกระทำความผิดใดเขาเพียงเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยคนหนึ่งกลับจัดม้าเร็วแปดร้อยลี้ส่งสารมา ออกกระทำเกินกว่าเหตุไปเมื่อนายอำเภอหัวอ่านถึงตอนนี้ยังไม่รู้สึกอย่างไรแต่พออ่านต่อพบว่าเป็นขุนนางโซ่ฟูรุ่นปัจจุบันจางจุยเจิ้งแทงความเห็นลงมา ถึงกับอกสั่นขวัญหายขึ้นมาจดหมายราชการฉบับนี้ไม่ได้ส่งมาจากราชสำนักเอกสารที่แทงความเห็นของขุนนางโซ่ฟู จึงอยู่ระหว่างการเดินทางจัดส่งมานี่เป็นขุนนางระดับล่างตอบสนองความต้องการของเบื้องบน บวกพวกเขาเห็นว่าเรื่องนี้สร้างความโกรธแค้นแก่ใต้เท้าโซ่ฟูแสดงว่าคนผู้นี้ต้องกระทำความผิดร้ายแรงหาไม่ก็ล่วงเกินญาติสนิทมิตรสหายของขุนนางโซ่ฟูท่านผู้เฒ่าจึงโกรธเกลี้ยวถึงเพียงนี้อย่างนั้นตัวหนอนเคราะห์หลายตอนนี้ต้องตายแน่แล้ว ขุนนางระดับล่างเกรงว่าผู้กระทำความผิดกลัวความผิดหลบหนีไปอย่างนั้นผู้ใดจะรองรับความโกรธแค้นของใต้เท้าโซ่ฟูดังนั้นบทลงโทษเย่เสี่ยวเทียนของราชสำนักยังไม่มาถึงขุนนางท้องถิ่นก็ประเมินความคิดของเบื้องบนดำเนินการอย่างฉับพลันและเด็ดขาดเจ้าหน้าที่สื่อสารผู้นี้ ส่งมาจากกรมราชทัณฑ์ประจำจือลี่ใต้ วงเล็บสถานที่ราชการที่ขึ้นตรงต่อนครหลวงตั้งอยู่ที่เมืองนานกิง ในหนังสือราชการยังขยายความตามที่พวกเขาเข้าใจสั่งการให้นายอำเภอหัวพอได้รับจดหมายเอกสารฉบับนี้ให้ควบคุมตัวเย่เสี่ยวเทียนเอาไว้ซึ่งความจริงขุนนางที่กระทำความผิดก่อนที่จะมีคำตัดสินพิพากษาไม่อาจคุมตัวไว้ ได้แต่สั่งให้รอรับการไต่สวนในบ้านระหว่างนั้นยังคงได้รับเงินเดือนแต่คำสั่งของกรมราชทัณฑ์ประจำเมืองนานกิงให้จับตัวเย่เสี่ยวเทียนเข้าคุกเฝ้าควบคุมอย่างเข้มงวดหากว่าหลบหนีไปผู้ปกครองเมืองหูเซียน ต้องรับผิดชอบนายอำเภอหัวอ่านดูจนใจเต้นระทึกตูมตามไม่ทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนกระทำเรื่องอันใดขุนนางโซ่ฟูรุ่นปัจจุบันจึงแทงความเห็นให้ควบคุมตัวไว้จดหมายราชการที่กรมราชทัณฑ์เมืองนานกิงส่งมาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดไม่สามารถคาดเดาได้ ถึงแม้ว่าในงานเลี้ยงเมื่อครั้งก่อนเขาลอบจับมือเป็นพันธมิตรกับเย่เสี่ยวเทียนเพื่อรับมือกับฉีป๋ออีกับหวังจูปู้แต่เรื่องนี้สุดที่เขาจะแบกรับได้นายอำเภอหัวจึง ถือจดหมายไว้นึกเสียใจอยู่บ้างแต่เย่เสี่ยวเทียนพอถูกควบคุมตัวไปตนเองตบมือข้างเดียวไม่ดังเมื่อถึงเวลาคงซ้ำรอยเหตุการณ์ที่เมิ่งเซียนเฉิงกับหวังจูปู้จับแขวนเขาให้อยู่ว่างแล้วสุดท้ายนายอำเภอหัวไม่ยอมนำกำลังไปจับกลุ่มเย่เสี่ยวเทียนหากออกคำสั่งพวกเราเชิญตัวฉีเซียนเฉิงมาบอกว่าเรามีเรื่องรีบด่วนคิดมอบหมายต่อมันเพียงชั่วขณะฉีปออีเดินทางมาถึงก่อนอื่นกวาดมองเจ้าหน้าที่สื่อสารที่นั่งระทวยอยู่บนเก้าอี้ดุจคนตายแวบหนึ่งจากนั้นประสานมือต่อนายอำเภอหัวกล่าวว่าไม่ทราบใต้เท้านายอำเภอมีคำสั่งใด นายอำเภอหัวยื่นส่งจดหมายราชสำนักนั้นให้กล่าวว่าท่านอ่านดูเอง ฉีปออีรับจดหมายมาอ่านเพียงสามแถวก็มีสีหน้ายินดีลอบร้องในใจสำเร็จแล้วครั้งนี้จะให้เย่เสี่ยวเทียนตกตายโดยไร้ที่กลบ ฝัง <laughs> หนังสือเสียงเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อน จบเล่มที่เจ็ด ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยช่องทางในการอนุเคราะห์ช่องของลุงทีนะครับอยู่ใต้คลิปขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งกำลังใจนะครับค่ากระดาษค่าหนังสือบ้างขอบคุณมากนะครับแล้วรอติดตามเล่มที่แปดนะครับขออภัยด้วยที่อ่านช้าไปนิดนึงเพราะว่าลุงทีตั้งแต่เดือนกุมภาครับวันที่ยี่สิบแอดมิดด้วยเหตุผลสุขภาพนะครับตอนนี้กลับมานะทำงานปกติแล้วเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับต้องขออภัยด้วยที่ลงคลิปให้ช้านะครับขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็คอยเป็นกำลังใจนะครับรอติดตามเล่มที่แปดเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ